สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม NFT สัญชาติไทยที่ชื่อว่า Moomonster หลายๆคนคงเห็นเจ้าหมูนี่มานานแล้วนะฮะ แต่วันนี้ครับเขามีรายละเอียดหรือที่เรียกว่า Whitepaper ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เจ้า Moomonster ครับเกม NFT สัญชาติไทยที่เตรียมที่จะเปิดตัวให้เล่นนะ น่าจะปลายปีนี้แหละนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ผมอยากให้ทุกคนวางคำว่าสัญชาติไทยลงก่อนนะ คลิปนี้นะ Playalot จะทำการรีวิวภาพรวมของเจ้า Moomonster เนี่ย จะพยายามอย่างตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับ ตามที่ standard ที่ผมเคยทำกับคลิปอื่นๆนะครับ เรามาดูกันในแต่ละส่วนเลยว่าเขาเป็นยังไงนะ น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ส่วนไหนที่ไม่น่าสนใจแล้วก็ต้องระวัง ก็จะมาบอกแจ้งเตือนกันในคลิปนี้ครับ อันดับแรกนะ เกมของ Moomonster เป็นในลักษณะของ Free to Earn ครับ Free to Earn คือคุณสามารถเข้ามาเล่นฟรี และก็ earn จากเกมนี้ได้ด้วยนะครับนะคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเลยนะในการเล่น แต่ถ้าใครที่สนใจจะจ่ายเงินเพิ่มเติม หรือซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมมาในเกม เพื่อให้อำนวยความสะดวกในเกมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่น่าสนใจนะฮะ เกมเนี่ยเขา plan ที่จะลง Google Play แล้วก็ App Store นะ ซึ่งตรงเนี้ยผมเรียกว่าน่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ คุณสามารถได้ในเบราว์เซอร์ก็ได้นะ หรือในแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ซึ่ง NFT หลาย ๆ ตัวเลย ก็ไม่ได้ลงในแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ถ้า Moomonster ทำได้ผมถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ story เรื่องราวของเกมนะ ก็เป็นเกมในลักษณะของที่เนื้อเรื่องว่าคุณเป็นผู้เล่นนี่แหละ เป็นคนที่พลัดหลงลงไปในเมืองของเจ้าหมู แล้วก็จับมือกันครับในการสู้รบต่อสู้กับเหล่าร้ายประมาณนี้นะครับ ซึ่งระบบของหมูคุณสามารถพัฒนาได้ครับ ตั้งแต่หมู baby one นะ ขึ้นมาเป็นระดับ mega ระดับ ultra ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นความลึกของเกมนะครับ ที่สามารถพัฒนาความเก่งหรือค่า status ของคู่หูของคุณที่เป็นหมูได้เช่นเดียวกันครับ ระบบต่างๆของเกม มีอะไรมาบ้างครับ นอกจากที่ Evolution หรือที่เขาเรียกในเกมนะว่า Evolution นะครับ มีระบบ PVE ครับตะลุยด่านเนะแล้วคุณสามารถหาของจากด่านนั้นๆนะครับ มี PVP มีระบบตลาดละแน่นอนครับ หมูของคุณหรืออุปกรณ์ที่คุณ drop จากด่านเนาะมันเป็น NFT ครับ คุณสามารถเอามาขายในตลาดกลางหรือ Marketplace ได้นะครับ ซึ่งตัว Game Flow เนี่ยชาร์ต Game Flow เขาออกมาสักพักแล้วนะครับ ผมจะมาอธิบายในชาร์ต Game Flow ของเขาแล้วกันนะครับดับแรกคุณเข้ามาเล่นนะฮะ เป็น Human เนาะเป็นฟรีนะครับ เข้ามาเล่นฟรีได้หลังจากที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คุณสามารถมาต่อสู้ในโหมด PVE ได้ครับ PVE เสร็จจะได้อะไรตอบแทนกลับมาก็คือไอเทมครับ หรืออุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็น potion อาหารที่คุณไปให้หมูได้หรือ Equipment ต่างๆนะครับ รวมไปถึงเจ้า Moo Coin MCN ตรงนี้นะ Moo Coin ก็คือเป็น in game currency ครับ สามารถเอาไปซื้อของในตลาดได้นะครับ อย่างเช่นอาหารหรือยา เอาไปซื้อกล่องกาชาปองก็ได้กล่องกาชาปองก็ได้นะ ซึ่งเมื่อคุณเปิดกล่องกาชาปองครับ คุณจะได้มาในรูปแบบของไอเทมหรือตัวหมูครับ Baby Moo ตรงนี้นะครับ Baby Moo เป็นหมูตัวเล็ก ถ้าคุณจะเอาออกไปต่อสู้สู้รบ คุณก็ต้องให้อาหารมันแล้วก็พัฒนามันนะ มันจะกลายเป็น Moo Monster ครับ Moo Monster แล้วคุณสามารถเอา Moo Monster เนี่ยมาลงตะลุยด่านของคุณได้นะเป็น PVE หรือเอาไป staking หรือทำฟาร์ม เพื่อรับผลตอบแทนเป็นเหรียญของเกมก็ได้นะครับ loop เกมเป็นประมาณนี้นะ หรืออีกวิธีหนึ่งฮะคุณสามารถเอาตัวละครหรือว่า NFT เนี่ยมาขายในตลาดกลางได้อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็รับผลตอบแทนกลับไปเป็นในรูปเหรียญของ Moo Token ครับ เพราะฉะนั้นเกมจะมีเหรียญสกุล 2 หลักนะครับ คือเจ้า Moo Coin MCN กับ Moo Token นะครับ ในวันนี้สิงหาคมยังไม่มีขายเหรียญนะ ยังไม่ขายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่เห็นเหรียญเจ้า Moo Coin หรือ Moo Token เนี่ยระวังนะครับช่วงนี้scam เยอะมากต้องระวังหน่อยนะครับ แผนงานหรือ roadmap เขามีอะไรบ้างครับ ใน quarter ที่ 3 นะครับ ในช่วงกันยาหรือตุลาเนี่ย เขาจะมีเปิด private sale นะ มีการขายกาชาปอง แล้วก็ IDO การขายเหรียญเริ่มต้นนะครับ ต้องไปรอดูประกาศกันอีกทีนะว่าเขาจะขายเมื่อไหร่ ปลายปีมีระบบตลาดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มี staking นะ มี PVE แสดงว่าเกมจะเปิดในช่วงปลายปีนี้นะครับ ปลายปีนี้นะ ก็ลองดูรอดูนะครับ Evolution การพัฒนาตัวหมูมานะครับ ในช่วงต้นปีหน้าถึงกลางปีหน้าครับ ระบบต่างๆ ก็จะเริ่มเปิดมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็น PVP ระบบ Tournament Open Map มากขึ้นนะครับ ก็ต้องรอจับตาดู สิ่งที่ผมติดไว้นิดนึงนะครับ ติดไว้ก็คือ Partner Partner ยังไม่มีนะ Partner ยังไม่มีให้เห็นในหน้าเว็บไซต์นะครับ รวมไปถึงโซเชียลครับ ระบบ Telegram ครับ พอเมื่อเราไปกดดูของเขานะ Telegram ของ Moomonster International ยังมีอยู่แค่ 144 คน 144 เท่านั้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้โครงการของเขายังไม่ออกไปถึงประเทศอื่นๆนะ ยังไม่ถึงนะครับ รวมไปถึงอีกตัวหนึ่งขออภัย Twitter นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ 209 คน เปิดเมื่อสิงหาคม 2021 ครับนะพอเมื่อดูจาก 2 ส่วนนี้แสดงว่าตอนนี้โปรเจกต์ยังอยู่ในระหว่างพัฒนานะครับ ยังอยู่ในระหว่างพัฒนานะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจในตัวเกมคุณต้องดูดีๆนะครับ ในตัวนี้ก็ถ้าเกิดเขาสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากขึ้น มีคนสนใจตัวเกมมากขึ้น มีคนเข้ามาเล่นมากขึ้น ตัวเกมสามารถไปได้อีกไกลครับ แต่และแน่นอนถ้ามันเป็นอยู่ระดับนี้เนาะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ ติดไว้นะครับ เพราะว่าเกมยังไม่ออก เกมยังไม่ออกนะครับ ไปดูในส่วนของ White Paper แล้วกันนะครับ ผมคงพูดหมดไม่ได้เลย เพราะว่าข้อมูลเขาเยอะมากจริงๆนะครับ ข้อมูลเยอะมากนะ แต่เราจะมาดูของรูปแบบของเกมแล้วกันนะครับ เกมเจ้า Moomonster เนี่ย ใครสนใจรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้ง detail ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นลักษณะของ Free to Play นะ สามารถเล่นได้ทั้งเว็บไซต์ Android และก็ iOS ซึ่งอยู่บน chain ของ BSC ครับ chain อื่นๆอาจจะมีอีกตามมานะครับ ที่ผมชอบอันนี้ชอบเลยนะ เขามีคำเตือนด้านล่างด้วยนะครับสำหรับเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับ และใครมาเล่นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเกม เกี่ยวกับโลกของ DeFi หรือ NFT นะครับ แล้วก็มีการจัดการการเงินด้วยนะครับ เพราะว่าแน่นอนละในเกมพวกนี้เนาะทั้ง NFT หรืออะไรก็ตามในยุคของ Blockchain นะครับ มันมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับ รูปแบบเกม flow นี้ผมพูดไปแล้วล่ะนะครับ ก็มีสรุปมาอีกทีนะ action ที่คุณทำได้ก็คือระบบ PVE หรือการตะลุยด่านนะครับ PVP ทำฟาร์ม และมีระบบ land ครับ มีระบบ land ด้วยนะ ซึ่งในทุกๆเกมที่เราเคยเห็นนี่แหละ land มันจะเป็นของหายากครับคุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง คุณสามารถพัฒนาก็คือ land management ครับ breeding มีการฟักไข่ได้ด้วยนะ ออกลูกได้ด้วยนะครับ Mumon Evolution Stat Upgrade และ Human หมายความว่าในเกมนี้จะมี 2 ส่วนนะครับ ตัวละครที่คุณเล่นได้ก็คือตัวผู้เล่นนะครับ หรือ Human เผ่ามนุษย์นะฮะ แล้วก็ตัวหมูนะครับ ซึ่ง 2 ส่วนนี้ก็คือจะไปต่อสู้ด้วยกันละนะครับ รางวัลที่คุณจะได้จากเกมก็คือ NFT ครับ ไอเทมต่างๆ รวมไปถึงเหรียญด้วย แล้วก็ความสุขจากเกมนะ รูปแบบ gameplay นะเป็นประมาณนี้ครับ ผมสรุปให้ฟังเลยนะครับ คุณสามารถหาตัวละครหรือ character ลงไปเล่นได้ 2-4 คนครับ 2 เบื้องต้นก็คือหมู 1 ตัวละ แล้วก็ตัวคุณอีก 1 ตัวครับ ทั้ง 2 คนเนี้ยสามารถอัปเกรด status ต่างๆ ได้นะ แล้วก็มีระบบ skill ครับ ซึ่ง skill จะมีเรียกว่าเป็นค่าร่ายด้วยกันนะ ก็จะมีด้านบนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะมี 4 มี 3 อะไรเงี้ยครับ ด้านล่างก็จะมีระบบเป็นเขาเรียกว่าระบบเวลานะครับ ที่จะเพิ่มขึ้นมา คุณก็ต้องเลือกใช้ skill ที่คุณเหมาะสมแหละ เป็นระบบของ Semi Auto นะ ที่คุณสามารถไปเลือกเองได้นะครับ เขามี inspiration มาจาก Digimon แล้วก็ Summoner War นะครับ ก็เป็นลักษณะของ RPG นะครับตะลุยด่านตัวละครมี status ก็พื้นฐานทั่วไปเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังโจมตีพลังป้องกัน ค่าความเร็ว อะไรต่างๆเนอะตัวหมูนะครับ มีธาตุด้วยนะ มีค่าธาตุออกมานะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินธาตุลม เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ มี evolution limit นะสามารถพัฒนาไปด้วยนะ แสดงว่าถ้าเป็นรูปแบบของเกมทั่วไปเมื่อ limit ของคุณถึงเลเวลคุณจะตันครับ คุณก็ต้องเบรกตัว limit นั้นออกไปนะ เพื่อให้คุณพัฒนาตัวละครไปได้มากขึ้นนะครับ ระบบธาตุที่ผมพูดถึงนะครับธาตุเขามีอยู่ 5 ธาตุครับ แสงสว่างความมืดละ แล้วก็ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินครับ มีการแพ้ทางชนะทางตามนี้เนาะซึ่งจะใครที่ชนะทางก็จะสร้างความเสียหายได้มากกว่าครับ มีค่า status ต่างๆที่ติดตัวมาเนอะตัวนี้น่าจะมีเอฟเฟกต์มาจาก skill ที่เราเลือกใช้นะครับ มีการ buff debuff อย่างเช่น การติด stun การติดไฟ การติดพิษเนาะก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็ทำให้คุณสามารถวางแผนในการเล่นได้หลากหลายนะครับ ตัวเกมครับ รูปแบบตัวเกมเนี่ย ผมพูดถึงเจ้า Axie แล้วกันนะ แม้รูปแบบ gameplay เขาจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ รูปแบบต่างๆกับ Axie เหมือนกันยังไงบ้าง มีตัว Energy มากำหนดครับ ใน 1 วันคุณสามารถลงได้แบบมี limit นะ แล้วก็ limit การได้รับเหรียญจากตัวเกมครับ เหมือน Axie เลยที่คุณสามารถได้ SLP มาจำนวนขวดที่จำกัดเนาะ เกมนี้เหมือนกันครับ ก็ตรงนี้เป็นข้อดีนะทำให้ตัวเหรียญจะไม่เฟ้อเกินไปนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมี use case ในการใช้นะ คุณสามารถเอาไปใช้พัฒนาตัวละคร evolution ไปอัปเกรดเลเวลไปซื้อของก็ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวเนี้ย ไม่น่าใช่เหรียญที่เอาไปเทละนะครับ เพราะว่าคุณต้องเอาไปซื้อกาชาปองหรือใช้อะไรอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ภายในเกมนะ มีระบบ Daily Quest ด้วยที่ทำให้คุณทำภารกิจในแต่ละวันได้นะครับ ระบบ Adventure อันนี้เราคุยกันไปแล้วเนอะสิ่งรางวัลที่ได้มาก็คือค่าประสบการณ์ ได้เหรียญแล้วก็ได้ไอเทมมาครับ ระบบ PVP PVP ถ้าคนชนะก็ได้ rank หรือแต้ม PVP ไปนะครับ รวมไปถึงเหรียญมูคอยด้วย ใครที่แพ้ก็เสียแค่แต้มนะครับ ไม่ต้องเสียเหรียญนะ ระบบ Farming ครับ รวมไปถึงระบบ Equipment หรืออุปกรณ์สวมใส่ครับ ถ้าคุณเห็นตรงนี้เลยนะฮะ อุปกรณ์สวมใส่เขามีค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เสื้อ รองเท้าเยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีและข้อเสียครับ ถ้าเขามีอุปกรณ์เยอะมากมากก็คนที่ชอบนะ หลากหลายในการแต่งตัวนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือว่าคุณต้องหาอุปกรณ์สวมใส่หลายส่วนละนะครับ แต่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เขาสามารถ burn เหรียญในเกมได้ล่ะ คุณต้องเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อของหรือสุ่มของกาชาปองเพื่อให้พัฒนาตัวละครของคุณได้นะครับ ก็เป็นอีก option หนึ่งนะ แล้วก็มีเพศนะ ซึ่งตรงนี้พอเมื่อผมไปดูเกี่ยวกับตัวเซ็กส์หรือเพศของตัวละครนะ แสดงว่าตัวละครน่าจะไม่ใช่มีแค่ ผู้ชายคนนี้คนเดียวนะครับ น่าจะมีเพศอื่นด้วยนะ ต้องรอดูตอนเกมเปิดอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ระดับการพัฒนาของเจ้าหมูนะครับ สามารถ evolution อย่างที่ผมบอก สามารถ อัพคลาสได้นะครับ Baby 1 Baby 2 Rookie ไปจนถึง Heroic ระดับ 7 นะครับ นะ ส่วนอะไรที่สำคัญมีระบบการ burn ครับ เขาบอกเนื่องจากทำให้เจ้าหมูมอนไม่มีการเยอะเกินไปนะ มีฟังก์ชันของการ burn นะครับ ซึ่ง วิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมอีกที แต่ได้ผลตอบแทนมาเป็นเหรียญ มูคอยนะครับ MCN นะ ระบบ land ก็จะทำให้คุณสามารถ ได้ผลผลิตหรืออะไรเพิ่มขึ้นจาก land นะครับ มี breeding power ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะ อันนี้ผมประหลาดใจหน่อยนะครับ เป็น hatch more egg นะ ผมไม่แน่ใจว่าหมูมีไข่หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ก็มีระบบ breeding เนาะ ระบบ breeding ภายในเกมนะครับ มีลักษณะ NFT อ่ะนี่เป็น NFT แล้ว มีระบบการ์ดครับ มีระบบการ์ดเนาะ ซึ่งจะมาเสริม ในตัวนี้ครับเป็นMumon NFT ครับ ซึ่งคุณมาเห็นตรงนี้ จากหน้าจอนี้นะ คุณจะเห็นว่ามันมีหลายส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่มันแตกต่างกัน มีระบบดาวอยู่ด้านล่างนะของการ์ดนะครับ มีขอบครับ ขอบทอง ขอบเงิน แล้วก็ขอบสีเทานะครับ แสดงว่ามีหลายส่วนให้คุณเลือกสะสมเลยแหละ แล้วก็จะเพิ่มความสามารถหรือ status ของตัวละครของคุณได้นะครับ มีระบบธาตุเนาะ ในตัวของ Mumon นะครับ ตัวนี้คือเป็น Mumon Gen 1 ที่เขาจะทำการเปิดขายในตอนแรกเลยนะครับ มีทั้งหมด 7 ตัวละครนะ ซึ่งเขาบอกว่า 7 ตัวละครเนี่ยเป็นต่างกันแค่ใน character อย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับธาตุของตัวละครนะครับ ซึ่งแน่นอนละเมื่อมันเป็น Gen 1 นะ ถ้าเกมมันบูมไปในอนาคต ราคามันก็จะขึ้นนะครับ แต่แน่นอนอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะฮะ คุณก็ต้องพิจารณาดูอีกทีเนาะ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเขาจะมี gen อื่นๆโผล่มาอีกไหมนะครับ นะมี skill แต่ละส่วนนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่าง skill และขอบครับ frame นะ ซึ่งจะบ่งบอกไปถึง breeding power แล้วก็ mining power ในการขุดนะครับ ซึ่งถ้าเป็น normal หรือ frame สีเทาทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ย จะบวก 0%ครับ ถ้าเป็น frame สีเงินบวก 15%และสีทองบวก 30%ไอ้ดาวข้างล่างที่เมื่อกี้เราดูนะครับ ก็คือ evolution limit นะครับ ถ้าเป็นระดับ Rookie ก็คือมี 3 ดาว แชมเปี้ยนก็คือ 4 ดาว Ultimate ก็คือ 5 ดาวครับ คุณสามารถอัพขั้นหรือเพิ่มดาวได้นะ เหมือนเกมมือถือทั่วไปแหละครับ ครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็อย่างที่เราบอกไปนะ มีการตีบวกครับ หรือ enchant อุปกรณ์ด้วยถึงบวก 10 นะครับ มีระดับความ rare ด้วยนะ normal rare super rare แล้วก็ ultra rare นะ เรียกว่าเป็นมีความลึกของเกมค่อนข้างเยอะนะครับ มีระบบการ์ดที่คุณจะเพิ่มเติมความสามารถของคุณล่ะนะเพิ่ม stat นะครับก็ทั้ง HP ค่าพลังโจมตีป้องกันนะ มีความหายากของการ์ดด้วยนะครับ ระดับ normal ไล่ไปถึง ultra rare ครับ สามารถ drop ได้ในโหมด PVE หรือตะลุยด่าน หรือคุณสามารถซื้อใน Marketplace ก็ได้ครับ ระบบ land นะ ระบบ land ที่เราคุยไปแล้วสามารถหาได้อย่างเดียวก็คือใน Marketplace ครับนะต้องไปซื้ออย่างเดียวนะ โทเค็น2ส่วนนะครับ มีทั้ง Moo Token แล้วก็ Moo Coin นะครับ เจ้า Moo Token เนี่ยหรือ Governance Coin ของตัวเกมนะครับ สามารถเอาไปทำเป็น use case ได้ก็คือ ซื้ออุปกรณ์สวมใส่นะครับทำเป็นกาชา แล้วก็ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ Moomonster ภายในเกมนะ ซึ่ง limit ของเขามี 100 ล้านเหรียญนะครับ 100 ล้านเหรียญนะ ไปดูทีมผู้พัฒนานะครับ จะมีการล็อกเหรียญอยู่ 12 เดือน จะแบ่งส่วนออกมาทุกๆ 10% ทุกๆ เดือนนะครับ ก็เรียกว่ามีการล็อก เพราะงั้น แน่ใจได้นะครับ ถ้าจากตัวนี้จะไม่มีการเทออกมาพรวดพลาดแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Moo Coin ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ มีอะไรน่าสนใจอีกตัว roadmap เราคุยมาแล้วนะในหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็อาจจะมีเปิดเพิ่มเติมขึ้นมาในหมวด Others หรืออื่นๆนะฮะ ที่น่าสนใจคือ e-sport กับระบบ scholarship นะก็เขาวางแผนไว้อาจจะไปทำเป็น e-sport นะ ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ และ scholarship เหมือน Axie นะ ใครที่มีทุนต่ำหรือใครที่มีเป็นนายทุน สามารถหาหมูได้มากขึ้น สามารถแบ่งไปให้เพื่อนเล่นหรือ scholarship ในการเล่นได้นะครับ ทีม Developer มีการเปิดหน้านะครับ ทั้ง 4 คนนะ มีประวัติอยู่ใครสนใจสามารถเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ และในส่วน partner อย่างที่เราบอกกันในหน้าเว็บไซต์ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ยังไม่มีมานะ ยังไม่มีมา ต้องมาดูอัปเดตทีว่าเขาจะมี partner ใครมาบ้างนะครับ ส่วนอื่นๆนะ ส่วนสุดท้ายแล้วที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ คือระบบของ Partnership Program นะครับ ใครที่เป็น Content Creator นะ ใครที่เป็น Designer ก็สามารถมาร่วมช่วยกันพัฒนาในส่วนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ขอไปอ้างอิงกับเจ้า Telegram แล้วกันกับ Twitter นะครับ จากขั้นแรกที่ผม remark เอาไว้นะครับว่า Member ของกลุ่ม Telegram และ Twitter เขายังน้อยอยู่เนอะซึ่งตัวนี้เขาก็ออกมาละว่ามีระบบ Partnership ที่เขาจะสามารถ co กับคนต่างๆนะครับ ที่จะช่วยกระจายข่าวสารของเจ้า Moomonster ไปได้นะครับ ซึ่งเราต้องไปดูกันอีกทีว่าเขาจะสามารถกระจายแล้วก็เพิ่มจำนวนคนเล่นได้มากแค่ไหนนะครับ ซึ่งเราต้องจับตามองอีกทีนะ แล้วก็ Artist Creator ครับ Artist Creator คืออะไร คือสามารถออกแบบได้นะ และเขามีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงด้านล่างนี้นะ Document เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่ถูกดีไซน์นำมาเป็น NFT ในเกม และทำการขายใน Marketplace คนที่ออกแบบนะครับจะได้ ส่วนแบ่งรายได้ 100% 100% นะ สามารถส่งอีเมลไปสอบถามเขาได้นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับสำหรับโหมดของ Partnership Program และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของเจ้า Moomonster ครับ นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของคลิปของ Playalot ด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามอยู่นะ ผมก็ยังเฝ้ามองอยู่นะครับ ว่าโปรเจกต์นี้จะไปได้ไกลขนาดไหน ซึ่งระบบตัวเกมผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า มีความลึกซึ้งและก็น่าเล่นอยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่า community ยังไม่กว้างขวางมากนักนะครับ partner ยังไม่มานะ partner ยังไม่มา เราต้องรอดูกันอีกทีว่าจะไกลขนาดไหนนะครับ ฝากสำหรับ Moomonster เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ มีอะไรอัปเดตผมจะตามอัปเดตให้อีกทีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ